โอเค อัดเลยใช่ไหมเนาะโอเคอัดละ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมนะ GG Easy Your Mom Fuck you ทุกคนอาจสงสัยนะครับจาก EP ที่แล้วนะฮะ ที่ผมนั้น อะไรวะ นั่นแหละทำบ้าน แล้วทำไมผมโผล่ตรงนี้ก็จะเป็น โรงพยาบาลนะน่าจะเป็นโรงพยาบาล คือผม ตอนที่ผมกำลังตัดต่อคลิปเนี่ย ผมไม่ได้ปิดเกม คือผมปล่อยเกมมันค้าง อยู่อย่างนั้นแหละ ทำให้ ตัวกูนั้นขาด น้ำกับอาหารตาย หากะที่ แข็งบ่ เชดเคดิฟ เชดเคดิฟรอบสอง มึงไปไหนเนี่ย ในวันนี้จากการที่ผมเนี่ยไปดูคนอื่นเขาเล่นกันเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีไอ้เครื่อง รีไซเคิลคูณ2ก็คือไอ้ อะไรวะ ไอ้เครื่องเนี่ย แบบคูณ2 เพราะว่าอันที่ผมรีเนี่ย อันนี้ผมมีนะ ตัวอย่างอะไรมาวะ เอานี่ มันจะได้แค่ ตามจำนวนที่มันบอกมา อย่างอันนี้ มันจะรีได้นี่คูณ3นี่คูณ3มันจะได้ตามนั้นเลย มันคือจะคูณ1อ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย3อัน เพราะฉะนั้นผมต้องไปหา มันจะอยู่ในร้านเนี่ย อย่างนี้เลย เขาบอกมันจะอยู่ในร้านอย่างนี้ โดยถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ ผมจะยังไม่ซื้อนะ เพราะว่ามันจะดูไร้ประโยชน์ไปสำหรับผมเอาเชี่ย แต่งั้นก็ แล้วก็อีกอย่างคือวันนี้เราขาดแคลนเรื่องทรัพยากรอาหารที่ร่อยหรอ ลงไปอย่างยิ่ง เพราะว่าฮอทดอก2อันชิบหายตำรวจเห็นกูเฮียละ ปิ้น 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 มาแล้วไอ้น้อง อ้อ
It's a good moment to hide! Show yourself!
เห็นกู
Prepare to be shocked!
ไอ้อะไรวะ คืออะไรวะ
You won't get away that easy!
แปลไม่รู้เรื่องไอ้ ติดขังตัวเองทำไมล่ะ เขียไปละ รอดแล้ว รอดแล้ว หรือยัง
We've lost them, but for how long?
กูรอดไหม กูรอดไหม รอด สวยน้อง
What do we say to the police? Not today!
เออแล้วไอ้นี่อันนี้คือตอนที่ผมนะกูผมไปเล่นกับผมไปเดินสำรวจผมเจอพวกนี้ มันเป็นเหมือนแบบของที่เป็นเหมือนของกินแต่อาจจะมีความพิเศษก็คือ ไอ้รูปที่เป็นเหมือนแต่เนี่ยมันชื่อดราก้อนฮอร์นมันแดกปุ๊บมึงจะเกิดเสียงแต่ ขนาดเบิ่มๆเหมือนแต่รถไฟเป่าอัดหูมึงอยู่ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นรูป นี่มันจะไปขึ้นอยู่แถวๆกับพวก ไฟฟ้าพวกประมาณเหมือนเขาเรียกว่ายังไงแผงวงจรไฟฟ้าอะไรมันแล้วมันจะมีเสียงไฟฟ้าอยู่ถ้ามึงแดกไปแล้วมึงจะแบบล็อก ติดชาวล็อกมากๆมึงจะล็อกเหมือนมึงไปดูแบบคอนเสิร์ตอะไรมาเลย ฟุด ฟุด ฟุด
Yeah, I can hold on to that for you.
เฮ้
Ah!
อุ้ยเสียชิบหายกู
I hope you have insurance.
โทษพี่ กูบัวขาวด้วยมันบัวขาวด้วย มันมวยด้วยเฮียมาดิ สองหมัดแล้วจบเลยเฮีย ชนหมดไม่สนลูกใครเนี่ยมันอยู่ตามร้านเงี้ย พามช็อป
I pay top dollar for anything of value.
นี่ปะวะไม่ใช่ มันอยู่แถวๆเนี้ย เอออย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้แหละแต่นี่คืออะไร ไม่เอา
Thank you for visiting Bumville's #1 pawn shop.
ไรประโยชน์ มันไรประโยชน์เอ๊ะที่อะไรวะ นก ไปทำ skin ไปเอา skin เก็บเก็บเถอะถ้าเจอก็เก็บเก็บไปนะจำไว้นะเก็บเก็บไป หาก่อน นี่
Need some cash? Show me what you've got.
สมอ ไม่รู้ไม่เอา
Tell your friends we've got the best prices for gold and silver.
กูจะ มาเอารีไซเคิลคูณ2เออเนี่ยถ้าเป็นไอ้รูปเนี่ยไอ้ใบโคที่ไม่น่าจะมีในชีวิตจริงเนี่ย ไม่มึงก็ดี เก็บสายมึงเต็มหน้ากี่หรือเปล่า นี่แหละสิ่งที่กู
Are you pawning or selling?
ตามหา เย้
Tell your friends we've got the best prices for gold and silver.
ช่างแม่งเนี่ย แดกก่อน ไป กลับบ้านรอเหี้ยอะไรล่ะสัส โอเคกลับมาถึงบ้านแล้วเอาของก่อน ข่าว <chuckles> ห่วยคุย
Got it.
ไอ้ เอ้าแม่งทำเสียงเยอะไม่ค่อยได้ด้วย ไอ้นี่ก็กี่ทุ่มแล้ววะ ทำไมกูต้องมาอัดตอนเวลานี้ด้วย อืมใช่ ทำไมกูต้องมาอัดตอนเวลาประมาณ2 ทุ่มนี้ด้วยวะไอ้เหี้ย
Oh, nice.
มึงจะเริ่มเป็นขยะในไม่ช้าจำไว้ สักวันหนึ่งมึงจะต้องเป็นขยะโอเคกด R แท็บ นี่ป่าวะเนี่ย ใช้สแคปกับอะไรอะอลูมิเนียมชีต ฮะ แผ่นอลูมิเนียมเหรอ แล้วกูจะหาจากไหนอันนี้เตาหลอมอะไรครบเฮ้ย เป็นตามที่กูคิดเป๊ะ ถ้าเซรามิกกูจะหาจากไหนอีกวะ เซรามิก มันจะมี ถ้วยเซรามิกชามเซรามิก แล้วก็มีโถขี้ Skibidi Toilet แล้วกูจะหาจากไหน ฮะกูจะหาจากไหนใช่กูจะหาจากไหนวะไอ้เหี้ย กูจะหาจากไหนวะ ข่าวมึงอย่าแอบได้ปะกูขอร้อง คิดไม่ออกไอ้เหี้ย กูจะหาจากไหนใช่บอกกูดีนกอ้วน เฮ้ยอัปเกรดได้เหรอ เพิ่งรู้ที่กูบรรลุแล้วอัปเกรดแม่งโอ้โหเชี่ยแล้วเนี่ย มึงอัปเกรดจริงเหรออัปเกรดหรือมึงอัญเชิญสิ่งอะไรเข้ามาในรังนกกูเนี่ย อะไรอะ level advance เยโน speed อลูมิเนียมชีต6อัน ต้องจะหาจากไหนอะ มันต้องมีเครื่องบดด้วยปะแบบหลอมมาเสร็จปุ๊บได้ต้อง เอาเครื่องบด
Got it.
กูต้องหาเครื่องบดมาด้วยไหมเนี่ย เกชินี่ว่ายน้ำได้ปะวะ อืม มัน ต้องลอง
Yeah, I can hold on to that for you.
มึงไปอยู่ตรงนั้น เฮ้ยใช่กูแบบที่กูคิดปะวะ กูจะไปยังไง กูจะไปยังไง เอ้ยเออนี่
Do we really need it?
เออไอตอนนั้นอะที่ผมบอกที่ว่าขี้นกเว้ยจริงมันเป็นเหมือนเมล็ดไอ้เก็บปุ๊บเราจะได้เมล็ดนู่นนี่นั่นมา แล้วเหมือนเราไปปลูก เราไปขายหรือไปกินหรือทำอะไรก็ตามแต่ถ้าไปขายได้รายได้ กูก็ไม่ต้องมานั่งขอทาน อืม กูจะไปยังไงอะ มันว่ายน้ำได้ไหมอะ ใช่ เหล็กแหละกูว่าเหล็ก อะไร ให้ทีวีแบบทีวีแมนมึงเหลือแค่นี้แล้วเหรอ เออ เกมนี้ว่ายน้ำได้ปะวะ ไม่เสี่ยงดีกว่าเผื่อถ้ามันลงไม่ได้ขึ้นมากูจะได้ไม่ต้องเสียฟรี ก็โดดอย่างนี้ โดดตกน้ำปุ๊บแบบเนี่ยลึกแบบความลึกแบบ10 ล้านเมตรอะแบบตกลงไปกูหลุมไปเลยหลุมดำอะไรเงี้ย เออเชี่ย เฮ้ย อื้อหือกูนี่โคตรตึง ฮะ ฮะ มึงมาได้ไง เออ ฮะ อืมไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่สิ่ง เอออย่าแต่กูตกลงไปกูไม่สามารถระบุความลึกของมันได้ไอ้เชี่ยนั่นมันเป็น โอ้โห มึงรู้จักการกั้นหายใจไหมไอ้เหี้ย ลงแค่นี้มันโอ้ แล้วโคตรแรงไอ้เหี้ยเกือบตายคุยเหี้ย ต้องการอาหารอย่างด่วน ถึงจะเน่าแต่ถ้ามันเน่ากูไม่เอาเนี่ยไอ้นี่อะไรเงี้ย แดกแดกเออเพิ่มเลือดไอ้เหี้ย ที่ไหนวะ อืมกูเห็นใน map นะ คนดูใน map ไว้นะ เจ๊ SCP 173ไม่แบบ SCP เหี้ย SCP สัตว์แม่ง เอก อะไรเนี่ย quest ไม่เอาไม่อยากทำไอ้เหี้ยขี้เกียจ กูควรหยุดเกาะได้แล้วไอ้เหี้ย โอ้แฮมเบอร์เกอร์โคตรสมบูรณ์แบบเลย อ้าวเหี้ยกูลืมบ้านตัวเอง โอเคสิ่งที่แม่งต้องใช้คือไอเนี่ย6อัน สอง ไอ้นี่ได้ทีละห้าก็อันนี้ก็หนึ่งก็อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งกับอันนี้หนึ่ง เผื่อ ได้ใช้
Yeah, I can hold on to that for you.
งั้นเนี่ยทำได้ละ ทำเตาหลอมมาเลย ไอ้นี้แล้วกันนะ เออไอ้เหี้ย ผู้คนจรเลย โอ้เด็กก่อน เตาหลอมมันใช้อะไรอ่ะ บอกกูดิเฮ้ย You use cap metal here นะ นี่เจอละ ใช้ไม้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยแม่งโคตรเปลืองเลยอะ โอ้ยเหี้ยดีนะสแกปได้อยู่ โอ้โหเหี้ยแม่ง
Cool stuff!
กูตะกี้กูอยู่แล้วแบบว่าเออเหี้ยมันกูอยู่ก็แบบไหนวะ ไหนดูนี่ไงแม่ง สองอันเลยเหรอ อันนะมันใช้อย่าง กูต้องเสียเหล็กกับไม้ไปอย่างละสองอันเลยเหรอวะเหี้ยแม่งแพงไอ้เหี้ยถ้ามันกูได้เหี้ยที่มาให้คุ้ม โอ้โหเหี้ยแม่งโคตรแพงเลยเหี้ย โดนสวย ยิง โอ้เว้ย
Cool stuff!
ทำไปทำไมวะ ว้าโอ้ยเหี้ยแม่ง ทำไปทำไมวะกู อ๋อความหวังกูมาละ แล้วก็ทำตะปู แล้วก็เศษเหล็กรอแป๊บนึง เอาไม้มาให้หมดเลยไม้ ฮะ นี่ เอาโว้ย นี่ นี่ ดูไอสัตว์เครื่องโคตรใหญ่ดูดิ มันจะได้เท่าไหร่วะ ถ้ามึงเพิ่มมาแค่แบบหนึ่งอันนี่กูเกลียดเลย เดี๋ยวกูดูก่อนไอ้เช่นนี่เหมือนจะได้ประมาณหนึ่งอันไม่ใช่ผิด กูจะต้องได้มาสองอัน แต่นกคือประมาณแบบไม่ โคตรน้อยอะเอาจริงอะ เอ้ยสองอันไอ้เชี่ยนี่ ตะกี้กูจำได้กูได้สแคปมา10อันนะ กูต้องได้มา20อันนะ กูขอร้อง กูขอร้อง10เหรียญกู ต้องคุ้มค่า โอ้ yes โอ้โห ยังเยอะไอ้เชี่ย
Yeah, I can hold on to that for you.
สวยเฮียทีนี้มึง ไปไกลๆเออ เฮ้ยได้อยู่มันไม่ได้ทุเรศขนาดนั้นสวยเลย กูเก่ง กูขยัน ไหนดูดิกูว่า งั้นที่เราทำอันเดียวมันไม่คุ้มเราต้องทำหลายๆอัน ทรัพยากรไปหมดแล้ววันนี้ ทรัพยากรกูจะหายไปเพราะกูเองนี่แหละไอ้เหี้ย บอกเลยว่ากูต้องไปหาทรัพยากรมาเพิ่ม นะ โอ้โห ไอ้เหี้ย เชนี่ไม่พอ งั้นเดี๋ยวเอาไม้ใส่ข้างในกัน จะได้ไม่ต้องมาเปลืองที่นี้ด้วย ไหนดูดิ อะไรมัน stack กันได้บ้างอันนี้ stack กันได้ เช่นอะไรเนี่ย
Yeah, I can hold on to that for you.
ไม่มีประโยชน์ ยังไม่มีประโยชน์ไอ้นี่ก็ยังน่าจะยังไม่มีประโยชน์เหมือนกัน เออเฮ้ยนี่ไงเหล็กสามอัน อืม นี่อะไรวะ
Yeah,
ได้มา แปด
I can hold on to that for you.
แปดก็เป็น นี่นะ กูต้องทำกล่องไว้ไอ้เนี่ย ไอ้เหี้ย แต่พื้นที่กูมีโคตรจำกัดอะไอ้ เหี้ยจำกัดแบบจำกัดแบบชิบหายอะ
Do we really need it?
จำกัดแบบจำกัดเชี่ยๆไหนดูดิ เชี่ยกูว่ากูต้องทำกล่องแล้วไอ้เหี้ย มีกล่องไหมเกมนี้ เอ้ยมีสวยสวยทำเลย อ่า เอาไว้ใกล้ๆพอย่อยเสร็จมันจะได้แบบยัดใส่กล่องมันจะมีกี่อย่างนะสายสี่อย่างปะ เฮ้ยไม่ดิอันที่เอามาย่อยจะมีเศษเหล็กไม้แล้วก็เศษนี่สามอย่าง ส่วนไอ้กระดาษกูไม่เก็บไว้ตรงนี้อ๋อไม่ต้องละช่างแม่ง โอเค ตรงนี้เสร็จสมบูรณ์ มันมีที่ไหนไหมวะที่มันมี เยอะๆอะ นี่อันนี้สำคัญอยู่ กระดาษกูยังไม่เห็นความสำคัญของมันฉะนั้นยังไม่เก็บ ฮะ ไม่เอา ผมเป็น มันต้องลองอาวุธใหม่ เฮ้ยเออชิบหายแล้วอืม เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะ
This is perfect! A masterpiece!
อืม
Sure, I can spare some cash.
เฮ้ยกูขอตังค์ก่อนดิน้อง เออกูขอตังค์ก่อน ขอตังค์ก่อน
Just a moment. There you go.
เป็นไงเฮียมึงเอาตังค์ใส่กูตะกากาเลย มึงปาโมโลทอฟเหรอ เสียงเฮียอะไรวะ แถวนี้มีเรือได้ไงวะ อืม noob noob easy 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 noob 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 เนี่ยมี อ๋อมันเป็นเสียง dragon horn เออนี่นี่นี่ dragon horn หน้าตาอย่างงี้ นี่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  เสียง dragon horn เนี่ย เนี่ยไม่ใช่ dragon horn เห็นไหมเขามังกร อ๋อ ในดราก้อนฮอร์น มันจะ drop ตามฝั่งนี่แหละเอาจริง ผมก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไร เก็บแล้วก็แดกไว้งั้นแหละ ผมรู้แค่ว่ามันแดกได้อะ อาหารฉุกเฉินอ๋อยังไม่รี ยังไม่รีเหมือนกัน เฮ้ยหรือว่าถ้ามันจะรีได้ก็ต่อเมื่อ ปิด ปิดแล้ว ปิดนะ ความคิดโง่ๆเลยเฮีย กูขับไปที่อื่นแล้วกลับมา ขับไปป่วนเมืองที่อื่นดีกว่ากู แล้วค่อยกลับมาที่เดิม โอเคป่วนแค่นี้แหละกูกลับเลย ระยะขนาดนี้เกมแบบนี้น่าจะมีระยะการโหลดนะไม่ได้ไกลมาก น่าจะแค่หนึ่งประมาณในแมปเนี่ยแหละ หลังจากนั้นก็จะโดนตัดออกเป็นเหมือนฉาก PNG อะไรของแม่งแล้ว ไหน เอ้าไม่เว้ย ไม่นี่ไง เชี่ยเหี้ยบอสดาร์กโซลไอ้สัตว์น่ากลัววะ ทำไมตัวไม่เรืองแสงวะ โว้ย เออเข้า โว้ย
Cool stuff!
กูไม่อยากมีเรื่องกับพวกแม่ง มันดูเป็นบอสดาร์กโซลมากเกินไป
Cool stuff!
มันคือบอสดาร์กโซลเว้ยกูไม่สามารถเข้าไปยุ่งกับมันได้ เฮ้ยถังขยะเหลืองเจอละ เออ แล้วกูจะเก็บมาทำไมไม่เอา กูจะเก็บไปทำไมเนี่ยเมื่อกี้เนาะเอามา ตำรวจมันอยู่อะกูใช้ไม่ได้อะเดี๋ยวมันหาว่ากูจะก่อการร้ายอะไรเงี้ย ทารุณกรรมสัตว์อะไรเงี้ย เอา
Got it!
เช็คซ้ายเช็คขวาเช็คหน้าเช็คหลังตำรวจมันเห็นรีบๆเตะ โว้ย ชิบชิบชิบ เช็คซ้ายเช็คขวาเช็คหลังไม่มีหรอก เร็วๆรีบๆโอ้ยเฮียได้มาแค่4อัน ที่เป็นไอ้นี่โอ้
Come, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
ฮะ รางวัลเหรอ สักหน่อยดิ
I'm miserable. I've been on a stroll for over an hour, and I haven't heard a single car accident take place. How am I supposed to enjoy my walk when there's no satisfying sound of flesh colliding with steel? Could you make some accidents happen, perhaps? There might be a reward involved. Just do your shenanigans and cause panic among the pedestrians. They don't look where they're going when running around like that.
นี่ตัว กูมันพูดอะไรไม่ ได้เลยไงวะ
I'm sure you can use that to guide them into some unfortunate mishaps. Also, hurry up, will you? I don't have all day.
Usually, I prefer to drive over people myself, but a reward is a reward. Let's do this!
โอ้ยเดี๋ยวเฉียบเกือบไล่สัตว์ตำรวจ ไม่รู้แปลหมด Get hit people by อ๋อให้คนมันไปโดนรถชน
I have something
อ๋อ
lick.
มา มาหน่อยมา
This'll teach you a lesson.
Justice will be served.
ใจเย็นตำรวจตำรวจใจเย็น ตำรวจคุณใจเย็นคุณมันคือเรื่องเข้าใจผิดตำรวจ เออ หนึ่ง
Oh, that had to hurt.
อีตำรวจนี่นับปะวะ มีรถไหม
You won't get away that easy. You'll wake up behind bars.
ใจเย็นนะฟู มีรถปะวะ ไม่มีละไอ้เหี้ยไปตรงนู้นก็ตอบก็ได้วะ อีตำรวจนับปะวะ นับไหมไม่รู้แต่กูพามาละไอ้เหี้ยเอาให้สุดมา โอ้ยตำรวจแม่งเก่งไม่โดนรถชนเลย
I've got you now!
โอ้ย โอ้ยกูจะตาย กูประกาศตัวรอด
I've got you now!
ปัก เออไปเหี้ยกระเด็นเลยเนาะวิ่งไรเหี้ย ตำรวจแม่งยิงกู ใน quest ที่นี่มันต้องให้คนวิ่ง ไปชนรถ
It's a good moment to hide.
ดังนั้นกูว่าปล่อยมันให้มันมีเรื่องกับกู
Okay, you're asking for it.
แล้วก็ให้รถมันวิ่งมา
Another unfortunate act, and wham!
สองคนแล้
Nice one!
ว ตำรวจมันอยู่ว่ะ
Go!
เอา
Okay, you're asking for it.
What?
นี่ เอาไอ้
I command you to stop!
เหี้ย เดี๋ยวจะละ
The suspect is running away!
I'm starting to enjoy this. Give up already.
The suspect is running away. Ah, in the name of the law. That's it.
The old man won't wait forever. Hurry it up. Freeze! Gruesome! This calls for a
Freeze!
เฮ้ยโอ้ 25เลยเหรอ
reward. That's unwise.
อืม ไป
The suspect is running away.
ชิบหาย
Freeze!
I command you to
เรียบร้อยโอเค มาละสมัยคนประโยชน์เลยนกชิ้นนี้ ไปแล้ว ไอ้พวกโง่ ตามไม่ทันหรอก
Find some cover before they see you again.
โอ้เชี่ย มันรู้ได้ไงรู้ได้ไงมันเป่าไอ้แน่ โอ้ยเฮียข่าวกูเหนื่อยข่าวกูมีแบบปอดเหรอ โอ้ชีสโอ้เช็ดโอ้โอ้โอ้เช็ดเช็ดเช็ด โอ้เช็ด
We've lost them, but for how long?
เอาที่แอบก่อน แม่งมันเหมือนจีแม่งคนละเรื่องกับ GTA เลย GTA แม่งแอบแม่งก็หาได้
Calling off the chase.
It appears that we got away safely.
โทษเอาไปทำอะไรไม่ได้กูทำได้อยู่ เฮ้ยเออว่ะ เอาเป็นอะไรดิ อืม นี่ไงเฮียเอ้ยหรือว่ารถกูดาวดีวะ รถกูดาวนกกับ กูว่า เราอะไม่ต้องอันนี้ได้เพราะว่าเรามีนี่อยู่ ดังนั้นเราก็ ดาวนกไปเลยเราจะได้ยิงแบบปืนกล เดี๋ยว ไปเลยน้อง ไปเลยน้องภารกิจกูช่างหัวแม่งไปภารกิจตัวซีหน่อยเหี้ย ไปเลยน้อง เออว่ะลืมไปเลย นี่ไง
I'm sure you'll find something nice for your birds. My children would
เฮ้
approve of your choice.
<laughs> โอเค ภารกิจวันนี้กูจะสำเร็จไหม โอ้เย่โอ้โหกลุ่มตาลิบันไอ้เหี้ย
You're less talkative than I remember.
โอเคนะครับท่านผู้ชม จากการที่กูเล่นมา หนึ่งเนี่ยน่าจะไม่นานหรอกคลิปนี้น่าจะตัดไปเยอะอยู่ก็ขอให้คน กดไลค์กด แชร์กดติดตามคลิปสุดปัญญาอ่อนของกูด้วย นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ขอจ้าเวลาพอกูง่วงนอนนะจ๊ะ กูจากแม่งตรงนี้แหละ